โอ้ย
คิดถูก
เฮ้ยชอบอันเมื่อกี้อะเนี่ย
เมนร้อง
เนี่ยแบบเนาะ
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ นิวหนวดมาแล้วนะครับผมวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับผมคุณทกยิก
สวัสดีค่ะ
เออเราเป็น Blink เหมือนกัน
ต้อง
นะฮะแล้วก็เป็น Blink แบบพรีเมียมด้วยเพราะว่านี่เธอมีเสื้อมา
เนี่ยเสื้อน้องฮาว
How you like that
ถูกต้อง
แล้วไอ้สายที่ปิดปากก็ยังเป็น BLACKPINK อ่ะ
Official นะอันนี้ Official อันนี้จาก Summer Diary จริงๆ
จริงเหรอ เขามีให้เหรอ
ใช่ มันอยู่ในเซตอยู่ในกล่องเซต
ก็คือภูมิใจโชว์มาว่าเป็นของ Official ทั้งหมด
ใช่เพราะวันก่อนมีคนถามว่าไปซื้อที่ไหนบอกอ๋อของ Official
เออ
ได้ได้ได้
โอ้มั่นมั่นเนาะเป็นคนมั่นเหมือนกันเนาะเราเนี่ย <laughs> นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา react นะฮะ เป็นเพลง title อัลบั้มใหม่นะครับ เพลงอะไรนะฮะ
อะไรนะ Love Sick Girl
Love Sick อ่ะเนี่ยบอกว่าเป็น Blink ตัวจริงเพลงอะไรครับ อะไรนะเลยอ่ะ เธอคาดหวังอะไรเธอคาดหวังอะไรกับ เอ็ม วี นี้ Love Sick Girl ในฐานะ
โอ
Blink หนึ่ง้คน
อยากรู้ story ที่จะเล่า เพราะว่าเป็น
เออ
เอ็ม วี ที่แบบมันอยู่นอกกล่องอะเนาะเราก็คาดหวังเพราะเราดูจากวงอื่นใน
อืมอืมเออเออ
วาย จี มาคือเราอะติ่งมาตั้งแต่ยุคนู้นเลยอะ
เออเออเออเริ่มเริ่ม
เราก็ค่อนข้างแบบคาดหวังสองคืออยากรู้ว่าน้องอะมี high note ไหมน้องแชงนะ
เออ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 
น้องมี high note หรือเปล่าอะไรเงี้ยกับ
เออ ได้โชว์พลังเสียงอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ แต่เพลงนี้ก็ไม่น่ามีเบรกแดนไหมไม่เดาไม่ถูกอะแต่อยากให้มีเบรกแดนนะนะ
เออ มา นี่คือ Love Sick Girl ครับอ่า
เออมีความเป็นทุ่งๆว่ะ
ข้างนอกเลยจ้า
นี่
เออเจนนี่ผมทรงนี้สวยมาก
โอ้ย
เอ้ยลูกสาวคือเลิศนะ
อื มอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้น้องเจงแท้มากเท่มาก
อ่ะอ่ะนี่ไงเอออ๋อนี่ไงที่น้องไอ้นี่พูดถึงอ่ะ
อ่า เนี่ยเติร์ดละเติร์ดละ
เออน้ำไต่แล้วแหละ
เออถ้าเต้นรถหนอ
ไม่น่าจะปวดเข่าแล้วมารอบเนี้ย
เออ สวยอ่ะ
โห เปียกฝนอ่ะเปียกฝนยังสวยอ่ะ
เออเออสีนี้สวยมาก เต็ง เออ ถูก
เฮ้ยชอบอันเมื่อกี้อะที่แบบวันทูอะ
เออ เดี๋ยวโอ้ท่าเต้นสวยจังเลยอ่ะ
จริง
Oh
โอ้ย
for love one two อ่ะเออ
วันทูช็อตวันทูดีมาก
อ่ะเห็นปะนางแบบว่ามีความแบบไต่ระดับจร
จริ
ิ
ง
งๆเออนะฮะ
ดีนะนี่ว่ามันก็แบบมีความแบบอินเตอร์แล้วแหละมีความแบบไม่รู้ว่าเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็น
เออ
sound ที่แบบฝั่งอเมริกาเนกอะว่ามีความเป็นอเมริกาหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วเราชอบท่าเต้นอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้หนักจนเกินไปเหมือนเพลงที่ผ่านๆมาแต่มันมีความแบบ
ใช่ อืม
คนที่ท่าเต้นเก่งอ่ะ แล้วยังไงคือผู้ชายคนเดียวแชร์กันหมดเลยทั้ง
ใช่
เอ็ม วี อ่ะ
<laughs>
ชื่ออะไรลอไอ้อะลอเลนป่ะ
ลอเรนลอเรนคุณลอเรนคุณโปรดิวเซอร์
เออ คือเหมานะจ๊ะเรารู้สึกว่ามันเป็นภาคต่อของ Stay ปะไม่ถึงว่าอันนี้อันนี้คือเราคิดเองนะตอนที่เราดู เอ็ม วี ไปแล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีความ continue หรือเปล่าทั้งที่แบบเหมือนแบบโดนกระทำมาหนักๆแล้วอะ
อืม
แล้วด้วยตอน Stay ก็คือถ่ายกันข้างนอกด้วยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันมาต่อเนื่องกับอันนี้คือแบบตุ้มแบบ
ก็มีความแบบ
ไม่เอาแล้วเว้ย
ก็เออดูใกล้ใกล้เคียงนะหมายถึงว่าฉากเฉิกอะไรเงี้ยก็มีบางส่วนที่มันใกล้ๆกับน้องน้องสเตย์
เนี่ย เออเออเออ น้อง Stay แล้วมีความแบบ girl power อะ
จริงหรือเพื่อนหญิงพลังหญิงมาก
เพื่อนหญิงพลังหญิงคือต้องมา เออแล้วแล้วแบบชอบแล้วอย่างที่เราชอบนะคือเราชอบทรงผมแบบเจนนี่อ่ะเดี๋ยวลองลองลองเพลงอีกรอบนึงไหม
อ่ะลองลองกลับไปดูได้ได้ได้
เพลงเราเราชอบทรงผมเจนนี่ในในการ comeback อันนี้มากเลยอะหน้ามาดูเข้ากับนางเนาะ
จริงน่ารักแล้วเนี่ยตอนแรกนี่ก็ลุ้นว่าน้องอ่ะคือมันทำสีผมหรือเปล่าเพราะไปดูในที่เป็นรูปเลยก็แบบหรือแสงวะแต่ว่าสรุปทำจริงแล้วสวยมาก
เนี่ย เออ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  เออ ยังทำแล้วก็ เปิดมาถึงว่าเนี่ย I love กับมิกาเซ่นะถ้าขึ้นมาก็ได้อยู่นะ ใน เอ็มวี
เออ
อ่ะ เออโดนกระทำนะฮะ
เออ เนี่ย
เมนร้อง
ต้องได้โชว์เสียง vocal ของเขาเห็นไหม
นี่ เออสาวซกนะ
แต่กรีดนะในแบบ making film ก็คือกรีดอยู่ในช็อตเนี้ยห่วง
ส่วนนี้คือตาเลยทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ย
สวยมากจริงอ่ะคือจีซูคือ โคตรสวยเลยว่ะ
อันนี้เท่มากเออเสียงกีตาร์นะ
เออ
อันนี้วนอีกรอบนะฮะ
เนี่ยแบบเนาะ
ถ้าเต้นไม่ยากด้วยอ่ะเต้นตามได้
แต่ถ้าซอยขามกี้เหมือนไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเหมือนเหมือนมักจิมักอยู่อะมักจิมักชอลอมอะซอยขาเหมือนแม่เนาะ
ซอยสองไพโช เออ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  เออ feel feel เหมือนนะเนี่ยมาจีมาจารอมามามา
เหมือน มันเริ่มมีท่อนจบที่เป็นกอดคออะ
เออเออ
ได้อยู่นะ
เออเออมีความคล้ายๆอันนั้นเนาะ
ใช่ไหม
นี่คือถ่ายตรงเบลพระรามเก้านะฮะ ช็อตตึก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกอดคอหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เท่อันนี้ช่อบมาก
นี เท่อะ
ดูดิ ลิซ่าเหมาะกับอะไรแบบนี้เนาะไฟไฟลุยลุย
แต่ชอบอันนี้เนี่ยชอบซีนนี้มากเลยอะเป็นแบบ
นางพยาบาทเหรอ
อืมนางพยาบาลเป็นแบบ feel แบบคนคนป่วยอะไข้ใจอะ
เออ เออ กำแพงเหมาะกับแบบสีผมมาก
น้องสายไหมอยุธยา
ไปวิ่งกับพี่ตูนละ
เนี่ยเห็นไหม
ชอบชุดตะข่ายของเจนนี่อ่ะ แบบเลิศ เออนะ มาชีมาจารอม
แต่ได้อยู่ต้องมีคนตัดแล้วไปใส่เชื่อดิ
<laughs> แต่เราชอบความ keep เนาะหมายถึงว่า คือหมายถึงว่า อ่ะเขาอยู่มาสี่ปีใช่ไหมแต่ยัง keep แบบความแบบสดใสความ
อืม
fresh ความเหมือนกับความเป็นน้องใหม่อ่ะ
อืม
ได้อยู่อ่ะ เออสิ่งนี้ก็สวย
พูดถึงเรื่อง acting นะทุกคน acting ดีหมดเลยอ่ะ
เออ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 เล่นซีรีส์ได้เลยนะอ่าอันเนี้ยสวยจริงอ่ะให้นะ
อืม โหต้องยอมอ่ะ
นางเอกคนใหม่ สวยจังอันเนี้ย
เนี่ยชอบแบบอันนี้มากเลย
One two นะ
<laughs> ชอบอะชอบอ่ะ
Impact นะจ๊ะ อยากดูแบบ ตอนเขาขึ้นเนาะขึ้น stage อะ
อื มเออจะได้ขึ้น stage ไหมอ่ะ
เราว่าได้ขึ้นสิมันเป็นเพลง title เลยนะ
มันติดวันหยุดทูซ็อกเลยตอนเนี้ย จริงมันต้องแบบเสาร์อาทิตย์ต้องมาแล้วไหม
อ๋อเออว่าเอามาติดวันแบบเทศกาลของเขา
ถ้าขึ้นต้องแบบ late ไปอีกอาทิตย์หนึ่งใช่
แล้วเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ part เต้นก็ไม่ได้หนักมาก part ร้องก็ไม่ได้หนักมากมันเหมาะขึ้นเวทีมันอะเหมือนแบบให้แบบสาวๆได้เบรกเนาะเพราะเพลงเขาหนักมาหมดเลยเนาะเอาจริงนะ
อืม
Kill This Love to Do อะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้ไม่มีความสดใสคือเหมือนเพลงไอ้มาจีมาจะรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าแบบนั้นอะ feel เป็น
เออเออเออ
feel แบบนั้นคือเราสามารถฟังได้เรื่อยๆไม่ปวดหู
เออเออเออแล้วก็มีความแบบ
อ่า
มีความเต้นมีความสดใสมีความอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยเอาจริงก็คือเป็นเพลงเปิดที่ดีนะนี่ว่า
ก็ก็สมมงที่ได้เป็นน้องไตเติ้ลนะนี่ว่าจริง
เออ เพราะว่าบางทีอ่ะมันมีคนบอกว่าไปฟังตัวอย่างเอาจริงนะเราอะตอนฟังตัวอย่างอะเราก็ชอบ Pretty Savage นะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความแบบจริตแบบอะไรที่แบบ
อืม
มันเลิศอะมันสามารถดึงดูดมาก
มันเรารู้ว่าเพลงเนี้ยมันปังอ่ะเออเพลงนี้มันใช่อ่ะ
เออเรารู้สึก เรารู้สึกว่ามันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนั้นที่ฟังตัวอย่าง Love Sick Girl อย่างเงี้ยคือมันตอนต้นไงเราจำได้ว่ามันเสียงเราก็ยังแบบเออเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงเนี้ยเรารู้สึกว่าที่เขาเลือกมามันก็เป็นเพลงเปิดที่ดีที่แบบอ่ะเรามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออเพื่อจะแบบไปได้ใจอเมริกานะครับผมที่สำคัญทุกคนสวยมากจริงๆอ่ะปรบมือปรบมือกันเองนั่นแหละ
โอเคอยู่สองคนนะ
เออปรบมือกันสองคนนะฮะ
โหไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะรู้สึกแต่มันมันมัน
ไม่ช่วยเลยอึ้งใช่ไหม
เออแต่มันคือจะพูดว่าไงดีอะมันรู้สึกแบบก็คุ้มค่ากับการรอคอยแล้วเรารู้สึกว่า
เออ
เอออันนี้แหละ BLACKPINK แหละ BLACKPINK
เออเออเออ
มาแล้วอะ
มาแล้วมาแล้วจริง
BLACKPINK ที่เราอยากเห็นอะ
เออเออเออ
เอ็ม วีที่มันอยู่นอกกล่องแล้วมันแบบดีอะ
อือหือ เพราะว่าทั้งหมดเนาะมีแต่ Stay ป่ะที่ไปถ่ายข้างนอกป่ะ
ใช่ไหมเท่าที่เห็นก็เป็นอย่างนั้นนะ
แล้วยอดวิวน้อยสุดเลยอ่ะ
ต้องโอบน้องหน่อย เออน้องไม่แย่นะ
<laughs> น้อง Stay ต้องมานะฮะสองร้อยกว่าอยู่เออเฮ้ยแต่
น้องสเตย์
acting ดีทุกคนจริงๆนะฮะ
ยิงยอมรับแบบเนี่ย
แล้วเราเล่นคุ้มมากจริงๆนี่เพลงดูรอบที่สามแล้วนะ <laughs> ไม่จบมีคนไม่จบก็คือเรานั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปบัตรวิวกันต่อนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันเนาะในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคน enjoy กับ
ใช่ โอเคขอบคุณค่ะ
Love Sick Girl นะครับ บ๊ายบายครับ
<laughs> เต้นได้แล้วว่า
เออต้องมานะอ่ะอีกรอบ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 ไปดูซิดูซิ
เอ อ